ตั้งแต่เป็นแม่ก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับวันเกิดตัวเองเลย แต่เด็กๆจะรอเป่าเค้กวันเกิดอยู่เสมอ วันเกิดปีนี้เลยเลือกเค้กที่มิลามาเวลอยากกินมากที่สุด และทั้งสองคนก็พูดเหมือนกันว่าอยากจะกินเค้กทุบ ซึ่งแม่ก็เอาแบบเค้กให้เด็กๆช่วยกันเลือก สุดท้ายทั้งคู่ก็บอกเหมือนกันว่าอยากได้เค้กทุบ Roblox บ้านเราสั่งเค้กทุบในวันเกิดบ่อยมากๆ เพราะเด็กๆสนุกกับการทุบเค้กและได้ลุ้นว่าข้างในเค้กทุบมีขนมอะไร และนี่ก็คือเค้กทุบ Roblox วันเกิดแม่ ที่ทำมาเพื่อเอาใจเด็กๆ แต่เค้กวันเกิดสำหรับปีนี้ยังไม่หมดเท่านี้ เพราะแม่มีสั่งสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตธีมเลโก้มาให้มิลากับมาเวลอีกด้วยค่ะ ทุกปีวันเกิดแม่ก็จะเป็นอะไรที่เรียบง่าย แค่จุดเทียนเป่าเค้กแล้วก็อวยพรวันเกิดกันในครอบครัว
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สรุปวันนี้วันเกิดใครอ่ะ
อวยพรหน่อย อวยพรมาก่อนอวยพรก่อนอวยพรก่อน
ขอให้ม้ามีเงินเยอะๆนะจ๊ะ เพราะจะได้เอาเงินมาซื้อเวเวทให้ติ้ง ขอให้ม้าหาเงินได้เยอะๆร่ำๆรวยๆตอนแก่นะคะ